โครงการยุวชนประกันภัยในโรงเรียนดาราพิทยาคมนะครับได้ดำเนินการมาหลายปีต่อเนื่องและในปีนี้ ซึ่งเป็นปีที่ทางโรงเรียนนั้นได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาม.ปลายทั้งหมดคือม.สี่ ม.ห้า และก็ม.หก ซึ่งเป็นแกนนำในการจัดกิจกรรม นอกจากเราจะจัดกิจกรรมในลักษณะของการบูรณาการการเรียนการสอนในแปดกลุ่มสาระแล้ว เรายังให้นักเรียน ทุกคนได้ร่วมกันในการวางแผน เราจัดกิจกรรมในลักษณะการแสดงละครและก็ตอบถามปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและก็กองทุนเงินทดแทนผู้ประสบภัยจากรถ นอกจากนี้แล้วยังนำนักเรียนออกเผยแพร่แก่กับชุมชน โดย ได้เชิญผู้ปกครองนักเรียน เดินทางมาร่วมกันณจุดที่เป็นศูนย์กลางของหมู่บ้าน นักเรียนได้แสดงละคร จากการที่เราได้ถ่ายทำและขณะเดียวกันได้ตอบถามปัญหาต่างๆเพื่อให้ผู้ปกครองนั้นได้รับทราบถึงสิทธิประโยชน์อันจะพึงได้จากการจัดกิจกรรมยุวชนประกันภัยของโรงเรียนซึ่งก็ได้รับความสำเร็จและได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายเป็นอย่างดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนายสุทวีเทพพุ่มนะครับ
และดิฉันนะคะนางสาวชนะรดีภูลศรีนะคะ ที่นี่นะคะเป็นโรงเรียนดาราพิทยาคมนะคะ เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็กค่ะ ซึ่งเปิดสอนตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะ มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ
ปีนี้นะครับโรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการยุวชนประกันภัยนะครับเดี๋ยวผมจะ พาพวกท่านไปดูนะครับว่าปีนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมแรกของเรานะคะ เป็นการจัดการเรียนการสอนการบูรณาการเกี่ยวกับประกันภัยนะคะ ใน แปด กลุ่มสาระค่ะ
การเรียนการสอนของเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับเลยครับ
งั้นถ้าเราทำหลายบริษัทแต่ละบริษัทก็ต้องไงก็ต้องจ่ายในวงเงินที่เราทำ นะถ้าเราเป็นอะไรไปดังนั้นตรงนี้ก็ถือว่าชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะแต่ว่าหลักการมีส่วนร่วมนะในกรณีอย่างนี้แต่ต้องกรมธรรม์สองใบอย่างที่ว่าถ้าทำ
อันนี้ก็เหมือนกันเขาบอกว่าการประกันภัย การประกันภัยคือการเปลี่ยนสิ่งที่ไม่แน่นอนให้เป็นสิ่งที่แน่นอน นะในเรื่องความน่าจะเป็นเนี่ยนักเรียนลองดูนี่มันมันเกี่ยวข้องกันยังไง
What about insurance such as มีอะไรบ้างเอ่ยที่เราได้ศึกษากันไป Insurance อะไรอีก
วินาศภัยออกเป็นสี่ประเภทคืออันแรกอัคคีภัยอัคคีภัยคืออะไร ไฟใช่ไหมอันที่สองคือประกันทางทะเลและขนส่งอันที่สามคือประกันภัยรถยนต์และอันที่สี่คือประกันภัยแบบสเล็ก
วันนี้ก็เป็นวิชาศิลปะปกติแล้วเราไปเรียนทัศนศิลป์ใช่ไหมคะแต่วันนี้ ครูจะบูรณาการเข้ากับยุวชนประกันภัยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะให้เรียนจัดกลุ่ม ในหัวข้อเกี่ยวกับการรณรงค์ประกันภัยนะคะเดี๋ยวครูให้
เก็บเงินออมวันละบาทวันละเล็กวันละน้อยเนี่ยจะช่วยทำให้เรารู้จักการวางแผนการใช้เงิน นะคะเป็นคนที่มีสติแล้วก็มีความคิดในการที่จะวางแผน
ภัยและนายหน้าการประกันภัย วันนี้อาจารย์อยากให้นักเรียนมาสืบค้นเกี่ยวกับหน้าที่ของอาชีพการประกันภัยว่าตัวอย่างพวกนี้ มี หน้าที่อะไร
ชุมชนเนี่ย เราจะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาช่วยเราในการซ่อมรถโดยเราไม่ต้องไปออกค่าใช้จ่ายต่างๆบริเวณถ้านักเรียนเนี่ยออกไปโรงพยาบาลใครเป็นคนออกประกันภัยก็ช่วยนักเรียนได้ นะครับอันนี้คือความสำคัญความสำคัญมีมาก
กรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับโรงเรียนดาราพิทยาคมได้จัดกิจกรรมวันประกันภัยนะครับกิจกรรมจะสนุกสนานและมีความรู้มากขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ
ไปห้าบาทด้วย
หนึ่งสองสาม
ชีวิตเสียชีวิต ค่ะกับธนาคารทายาทมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเท่ากับ
ค่ะสรุปนะคะการบรรเทาภัยในการเดือดร้อนนะคะมีสองประเภทนะคะคือการเสี่ยงภัยในชีวิตและการเสี่ยงภัยในทรัพย์สินนะคะ แล้วก็การประกัน
รถสำหรับพระมหากษัตริย์ แล้วไงอีกแล้วไงอีก
เอาเทใส่มือก่อนเทใส่มือก่อน อ่าอ่าตอบข้อแรกตอบสองข้อข้อแรกคือ ข้อไหนครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อะไร
ค่ะหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมในโรงเรียนแล้วนะคะ เราก็ได้ความรู้กันมากพอสมควรเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราก็จะออกไปเผยแพร่ความรู้สู่ชุมชนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยนะครับ ครับ พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วพี่โจ
ไปเลยนะครับ
ไปกันเลย ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดหนูเป็นยุวชนประกันภัยจากโรงเรียนดาราพิทยาคมนะคะ วันนี้จะมาขออนุญาตท่านประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะคะ แล้วก็ เสียงเพลงที่นักเรียนของเรานะคะ ได้ส่งเข้าประกวดโครงการยุวชนประกันภัยอะค่ะทราบว่าสมาชิกในหมู่ที่เก้าจะสามารถรับฟังได้กี่หลังคาคะ
มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบหก หลังคาใช้เสียงตามสายของ ผู้ใหญ่บ้านประชาสัมพันธ์ให้ ครอบคลุม ทุกหลังคา
ค่ะงั้นก็ขออนุญาตเผยแพร่ความรู้ด้วยนะคะ
อ่าได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใช่เอ่อคือผมจะมาขอประชาสัมพันธ์ความรู้เรื่องประกันภัยรถตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถนะครับ จะมาขอประชาสัมพันธ์เสียงตามสายนี้เพื่อให้ความรู้กับคนที่ในหมู่บ้านครับ ครับ ครับครับครับผม
ค่ะนมัสการพระอาจารย์นะคะ หนูเป็นยุวชนประกันภัยจากโรงเรียนดาราพิทยาคมค่ะ วันนี้จะมาขอ ค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงที่ทุกท่านได้ยินอยู่นี้นะคะ เป็นเสียงจากหอกระจายข่าวบ้านวังสะโงหมู่ที่หนึ่งนะคะ ดิฉันนะคะเป็นยุวชนจากโรงเรียนดาราพิทยาคมนะคะ วันนี้ก็
พอหรือ musical ให้ดูนะครับ ข้างในนี้จะมีสาระเป็นละครที่พวกพี่ถ่ายกันเองนะครับ แล้วก็จะมาให้น้องๆดู แล้วจะมีคำถามตอบ แล้วก็จะมีของรางวัลให้น้องๆทุกคนนะครับ
เมื่อกี้พี่พูดอะในละครอะใครได้ฟังมั่งที่ต้องไปยื่นขอรับค่าเสียหายเบื้องต้นอะ
ในละครมีหมดเลย
ภายในกี่วันตั้งแต่นับตั้งแต่วันที่เกิดเหตุอะ
นับตั้งแต่วันที่เกิด
พร้อมยังพร้อมแล้วยกเลย